สวัสดีครับ ก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สี่ นะครับ อี พี ที่ สี่ สำหรับช่อง นครปฐมเงินตราโบราณนะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ มาแชร์ประสบการณ์ ในการขายของใน Shopee Live นะครับ เน้นนะครับ ในการขายของใน Shopee Live นะครับ ผมจะมาแชร์ประสบการณ์และแนะนำว่าจะทำอย่างไร ให้มีคนติดตาม เยอะๆนะครับ และก็ให้มียอดซื้อ ให้ได้เกณฑ์มาตรฐานของร้านค้าแนะนำภายใน สามถึงห้า เดือนนะครับ ก็ ผมจะมาแนะนำนะครับ อันดับแรก พี่ เข้าระบบเรียบร้อยแล้วนะ พี่พยายามศึกษานอกเหนือเพิ่มเติมจากที่ผมอธิบายนะครับ ในการแจกคอยนี่มีส่วนสำคัญนะครับ ในการแจกคอยในเวลาพี่ไลฟ์สดเนี่ยมีส่วนสำคัญ ใครไม่เข้าใจตรงไหนเข้าไปดูในแอป Shopee Live นะครับ ดูในช่องเรียนรู้การขายนะครับ อันนั้นมีประโยชน์สำคัญนะครับ การแจกคอยจะทำยังไง เวลาพี่แจกแล้วพี่สังเกตไหมครับ คนเนี้จะเข้ามาดูไลฟ์สดพี่เนี่ยเต็มที่เวลา ห้าถึงสิบ นาที พี่จะใช้เวลา ห้าถึงสิบ นาทีเนี่ยทำยังไงให้พูดเนี่ยให้คนเนี่ยสามารถดูพี่ได้ถึงครึ่งชั่วโมงและหนึ่งชั่วโมง หนึ่ง พี่อาจจะใช้เวลาระยะเวลาในการพี่ไลฟ์เนี่ยแจกคอยเนี่ยสมมุติพี่แจกคอย ศูนย์จุดสองศูนย์ เนี่ยปกติมาตรฐานเนี่ยเขาจะแจก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ กัน นะครับ แล้วก็ ถ้าเผื่อพี่แจกคอย ศูนย์จุดสองศูนย์ เนี่ย พี่ตั้งไปเลยอย่างสมมุติแรกๆเนี่ยนะแรกๆนะผมมาแชร์ประสบการณ์ผมนะผมแรกๆเนี่ยผมแจกห้าร้อย แจกห้าร้อยบาทนะผมก็จะได้ ผู้ที่เข้ามารับคอยเนี่ยประมาณ สองพันห้าร้อย ท่านนึกออกไหมครับเพราะว่าห้าร้อย แจก ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับพี่ต้องใช้เวลา ห้าถึงสิบ นาทีเนี่ยพูดยังไงก็ได้ให้คนสนใจพี่อันนั้นคือมันไม่ใช่เรื่องยากนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายพี่จะทำไงที่พูดแล้วให้คนสนใจภายใน ห้าถึงสิบ นาทีมันต้องใช้ความรวดเร็วและสั้นๆแต่ว่าได้ใจความ สอง ถ้าพี่ไม่สามารถพูดให้ ลูกค้าเนี่ยสนใจพี่ได้ภายใน ห้าถึงสิบ นาทีนะผมแนะนำอย่างนี้ สอง พอช่วงเวลา ห้า นาทีเนี่ยพี่หากิจกรรมให้ลูกค้าเล่น หากิจกรรมให้ลูกค้าร่วมสนุกผมยกตัวอย่างนะ หนึ่งพี่มีการให้ร่วมลงชื่อในคอมเมนต์เพื่อที่จะจับแจกรางวัล นั่นแหละเป็นส่วนหนึ่งสมมุติมีคนดูพี่ร้อยคน มีคนสนใจลงชื่อพี่ห้าสิบคน ห้าสิบคนเนี่ยพี่ ตีไปห้าสิบ ห้าสิบนะ มีคนลงชื่อพี่ห้าสิบคนแล้วพี่ต้องตั้งกฎกติกานะพี่เอาไปประยุกต์ใช้เอาเองนะครับ ว่า แจกสำหรับคนที่อยู่ในไลฟ์สดเท่านั้นนะครับ ถ้าเผื่อพี่จับรางวัลแล้วเนี่ย แล้วพี่ไม่อยู่ผมขอสละสิทธิ์ทำหนึ่งนี่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยอยู่ดูไลฟ์พี่ แล้วช่วงระหว่างที่พี่จะจับรางวัลลงชื่อให้เขาลงชื่อ พี่จะหาวิธีไหนในการจับแจกนั้นพี่ต้องไปประยุกต์เอาเองนะครับ แต่ช่วงระหว่างที่ให้พี่ให้ลูกค้าเนี่ยลงชื่อในการจับแจกรางวัล ช่วงเนี้ยพี่สามารถยืดเวลาในการขายของของพี่ได้ จะพูดยังไงให้เขาสนใจได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของพี่จะขายของกิน พี่ก็ต้องรีวิวของกินให้เขาดู พี่จะขายของใช้ ขายอะไรอุปกรณ์ต่างๆ พี่ต้องทำให้เขาดู เพราะหนึ่งในการไลฟ์สดเนี่ยมันเป็นการโต้ตอบนะครับโต้ตอบกับลูกค้า ให้ลูกค้าได้ถามตอบ พี่จะทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเนี่ยได้ถามพี่ นะครับ ถ้าเผื่อใหม่ๆเนี่ยผมเข้าใจนะว่า พ่อค้าหลายๆท่านนะครับ ไม่กล้าไลฟ์ ไม่รู้จะเริ่มยังไง ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะพูดอะไรกับลูกค้า เอาหลักๆเลยพี่ พี่เตรียมอะไรมาอย่างหนึ่งพี่จะขายนะ พี่จะขายนะ พี่เตรียมมาเลย ไม่มีใครถามพี่ พี่ก็พูดไป ใหม่ๆแรกๆเนี่ย มีคนดูผมประมาณแค่สิบคนนะ จริงๆ ทุกวันนี้ก็ประมาณยี่สิบ <laughs> นะครับ คือพี่จะทำไงก็ได้พูดไปเลย ไม่ต้องเดี๋ยวถึงเวลามีคนถาม มีคนสนใจเนี่ย เดี๋ยวเขาถามพี่เอง วันแรกๆ สองสามไลฟ์แรกเนี่ย มีคนดูพี่ก็จริง พี่ก็ไลฟ์ขายไปเลย พยายามทำทุกวัน พี่พยายาม พยายาม ไลฟ์ของพี่ทุกวันนะ แล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยผมจะมาแนะนำว่า เวลาไหนที่สมควรขายของอะไร เวลาไหนที่จะต้องขายสินค้าอะไร นะครับ การเลือกเวลาไลฟ์เนี่ย ผมเปรียบเสมือนว่าพี่เลือก location ในการขายของนะ ถ้าพี่มีร้านค้าผมยกตัวอย่างนะ ทำไมคนที่แบรนด์ดังๆ ที่ว่าขายสินค้าดังๆ ขนมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ทำไมถึงเลือกพารากอน ทำไมถึงเลือกตั้งอยู่ในห้าง เพราะว่ามันเป็น location ที่ดี นึกออกไหมครับ เหมือนกันเวลาพี่ไลฟ์ขายของเนี่ย พี่พยายามเลือกเวลา นะครับ พยายามเลือกเวลานะ เดี๋ยวผมจะมาทำ อี พี ต่อไปนะครับ อันนี้ผมแนะนำก่อนว่าพี่จะทำยังไงให้คนร่วมสนุกดูการไลฟ์ของพี่เนี่ย ได้จนพี่จบไลฟ์ นะครับ อันนี้คือผมแนะนำไปนะ ให้ลูกค้าเนี่ยร่วมลง เพราะว่าพี่ต้องชิง ชิงช่วงเวลาที่ลูกค้าเนี่ยมาคอยเก็บคอย นึกออกไหมครับ เข้ามาดูพี่เนี่ย พอเวลาเขาดูครบห้านาทีเนี่ย เขาจะเก็บคอยแล้วเขาก็จะไป แต่พี่จะทำยังไงให้เขาดึงให้เขาอยู่ในการร่วมสนุกกิจกรรมเนี่ย มันเหมือนกับพี่ลงทุนซื้อโฆษณา พี่ลงทุนที่จะจับแจกอะไรฟรีๆ ของผมเนี่ยนะเวลาแจก พี่อาจจะแจกแล้วมีค่าจะส่งให้เขาก็ได้นะ แต่สำหรับของผมคือการแจกคือแจกให้เขาฟรีๆเลยนะครับ พี่เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ จะมาแนะนำในการแจกยังไงที่ไม่ให้เขาเสียตังค์ จะต้องตั้งค่าลิงก์ขายของยังไงที่ไม่ให้เขาเสียตังค์ แล้วจะเข้าไปสู่ในระบบนะครับ พี่อย่า อันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งนะที่ผมแนะนำอย่างเงี้ย ให้พี่ทำอย่างเงี้ยทำลิงก์ขึ้นมาเพื่อคนที่แจกรางวัลจับรางวัลแล้วพี่แจกเนี่ย ผมแนะนำให้พี่ทำลิงก์ เพราะว่ามันจะมีผลสำหรับร้านค้าแนะนำนะครับ ร้านค้าแนะนำพี่ลองไปดูนะ มันมีหลายขั้นตอนมากว่าลูกค้าจะต้องซื้อยอดเท่านี้ จะประเมินทุกวันอังคารตอนเย็นนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ จะประเมินว่ามียอดการสั่งซื้อเท่านี้ มียอดออเดอร์เท่านี้ มีการจัดส่งที่มีประสิทธิภาพเท่านี้ มีการตอบแชทเท่านี้ พี่ต้องทำให้ได้ประมาณ สิบ ข้อ ให้ได้ครบตามนั้นนะ พี่ถึงจะเป็นร้านค้าแนะนำ แล้วมีประโยชน์จริงๆครับ ยังไงวันนี้ขออนุญาตฝากให้พี่กดติดตามช่องนครปฐมเงินตราโบราณด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆ ให้พี่ได้รับฟังกันอีก แต่ถ้าเผื่อท่านใดสนใจนะครับ ผมจะไลฟ์สดอยู่ในเพจของนครปฐมเงินตราโบราณนะครับ และสามารถสอบถามได้ดีในในในแชทได้เลยนะครับ ในลิงก์ผมอาจจะยังลงไม่ได้ในใต้คอมเมนต์นี้นะครับ ยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ นครปฐมโบราณเงินตราโบราณครับ สวัสดีครับ